วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เรียกกันว่าโรคต้มยำกุ้งนั้น ได้ส่งผลกระทบต่อบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดด้วยเช่นกัน ยอดการผลิตชะลอตัวลงจนทำให้มีการเลิกจ้างพนักงานทั้งพนักงานประจำและที่เป็นคนงานซับคอนแทรค มีการยุบแผนกแล้วส่งพนักงานไปทำงานที่บริษัทในเครือ ปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริษัทมีนโยบายจะลดสวัสดิการบางส่วน รวมทั้งมีปัญหาความไม่ชัดเจนเรื่องโบนัส จึงนำไปสู่การรวมตัวกันของพนักงานเมื่อต้นเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในที่สุดก็มีการเจรจากับฝ่ายบริหารของบริษัท และบรรลุข้อตกลงว่า บริษัทจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้ทุกคน คนละ สามพัน บาท หลังจากนั้นกลุ่มพนักงานที่เป็นแกนนำก็คิดถึงการหาวิธีการเพื่อคุ้มครองทั้งบรรดาแกนนำและพนักงานที่อาจถูกเลิกจ้าง ช่วงเวลานั้นพนักงานบางส่วนถูกส่งไปทำงานที่บริษัทอีซูซุประเทศญี่ปุ่น ซึ่งที่นั่นมีสหภาพแรงงาน มีการศึกษาแลกเปลี่ยนกันจนเกิดประกายความคิดที่จะรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งองค์กรของลูกจ้างอีซูซุประเทศไทยขึ้นมา การดำเนินการเริ่มจากการจัดหาแกนนำกันอย่างลับๆจนสามารถรวบรวมคณะผู้ก่อตั้งได้สิบหกคน ประกอบด้วย นายมงคลธนกัญญา นายสังวานศรียนัย นายประหยัดชมประสบ นายสุรพงษ์ช้อยกิติพันธ์ นายสุเทพอู่อ้น นายสุรเดชหมั่นหา นายเฉลียวภูจำปา นายประจวบมุทิตากุล นายวัชราสินนอก นายวิชัยศรีวิภาค นายวรพงษ์แสงเงิน นายสมศักดิ์สุภาพ นายจโรมหัสดี นายทวีศักดิ์สารการ นายสาครชัยนรินทร์ และนายสงกรานต์เมืองลี และด้วยความช่วยเหลือจากผู้นำสหภาพแรงงานหลายแห่ง ในที่สุดก็ไปยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งสหภาพแรงงาน และได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เลขทะเบียน สป หกศูนย์แปด ชื่อ สหภาพแรงงานยานยนต์และอะไหล่อีซูซุประเทศไทย หลังจากนั้นก็มีการรณรงค์หาสมาชิก ซึ่งก็ต้องผจญกับอุปสรรคไม่น้อย เพราะบริษัทไม่มีนโยบายสนับสนุนสหภาพ หัวหน้างานบางหน่วยก็ไม่ค่อยเต็มใจ จึงมีเพียงพนักงานในส่วนของโรงงานเท่านั้น ที่กล้าสมัครเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน เมื่อได้จำนวนมากพอแล้ว จึงจัดให้มีการประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกขึ้น เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อเลือกตั้งกรรมการบริหารชุดแรกจำนวน ยี่สิบสี่ คน หลังจากนั้นก็มีการจัดสรรตำแหน่ง โดยนายมงคลธนกัญญา ดำรงตำแหน่งประธานสหภาพแรงงานเป็นคนแรก การดำเนินงานของสหภาพแรงงานในระยะแรกๆประสบกับความยากลำบากมาก ไม่มีแม้แต่สำนักงานของสหภาพ การพิมพ์เอกสารต้องอาศัยไหว้วานเสมียนในออฟฟิศ เอกสารต่างๆต้องฝากเก็บไว้ตามบ้านกรรมการ ซึ่งก็ถูกใช้เป็นสถานที่ประชุมประจำเดือนด้วย กรรมการทุกคนต่างต้องเสียสละรายได้จากการทำงานล่วงเวลา เพื่อไปศึกษาหาความรู้ด้านแรงงาน ไม่เว้นแม้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ รายได้จากค่าบำรุงสมาชิกก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการบริหารงาน กรรมการทุกคนล้วนต้องควักกระเป๋าตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะให้สหภาพแรงงานอีซูซุเติบโตได้ต่อไป
พวกเราเหล่าสายเลือดแรงงาน อาจหาญมั่นคงกว่าภูผาใด หากเรารวมพลังไม่แบ่งแยกสาย อย่าหวังทำลายเราสายเลือดแรงงาน สหภาพแรงงานประสานดวงใจ เกี่ยวร้อยรัดไว้มั่นในพลัง ก้าวเคียงกันไปด้วยใจมุ่งหวัง รวมพลังแรงงานสร้างสรรค์โลก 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 รวมพลังแรงงานสร้างสรรค์โลก